สวัสดีครับวันนี้ก็มีความรู้เล็กๆน้อยๆเกี่ยวกับตัดหญ้าให้ไก่ หญ้าเนเปีย ควายก็กินดี งัวก็กินดี แต่ว่าไก่สิกินดีบ่ ตอนนี้เรามาตัดเลยครับหญ้าเนเปียปากช่องครับมาเลยครับ ตัดเลยนะครับอันนี้คือ คิดแล้วทำครูวัดนะครับ เอาที่พอดี ตัดเลยนะครับ โอเค กินดีหรือไม่ลองดูนะครับ ว่าไก่จะกินได้ไหม นะ สามต้นพอ ครับ นี้เรามาสับ ให้ไก่ก่อน วันนี้เรามาสับให้ไก่ครับ อันนี้หญ้าเนเปียปากช่องครับ แล้วก็ต้องมีไม้ด้วยครับเพื่อกันไก่ อันตรายต่อไก่นะครับ ทิ้งอย่างนี้มันไม่กิน ครับมันไม่กินนะครับ เราต้อง สับให้ไก่ด้วยบัด สับให้ไก่เพื่อจะได้กินไก่จะชอบกินตรงนี้ครับ ชอบกินตรงนี้ วันนี้มาสับให้ไก่เลยครับ ไก่จะกินดีครับนี่ ครับ ไก่กินดีต้องให้สูงครับถ้าไม่สูงฟันหัวไก่ ครับฟันหัวไก่เลยครับถ้าบอกให้สูงครับวันนี้ซับเลยครับกินดี ครับมาเลยครับเรื่อยๆ กินดี รับให้ไก่ นะครับ ซับไปเลยครับซับไปโลดซับไปโลดเดี๋ยวกินเอง ครับ ก็จะตามมาเรื่อยๆตามมาเลยครับสับไป สับไปเลยครับ ไก่ก็จะกินเอง สับไปสับไปสับไปไก่ก็กินดี วัวก็กินดี นะครับ ไก่ก็กินดีครับแซ่บ ข้าวหวานๆไก่กินดี นะแซ่บดีแซ่บดี นี่ครับผม ดีครับผม ไก่ที่มากินตรงนี้ครับนี่ หญ้าอ่อนดีแล้วก็สับให้มันโลดครับบาดนี้กินเอง กินดีครับไก่กิน นะครับดีป่ะครับไก่ครับผม กินดี พออาจารย์หน่อย ถ่ายคุณออกก่อน สต็อป นะครับผลงานครับไก่ก็กินดี ไก่ก็กินแซ่บครับงัวก็กินได้ กล้วยก็กินได้ครับซับไปแล้ว ไม่เก่งครับ นี่อันถ้าเราอันนี้ซับตำ มันสิฟันไก่ครับนี่คือการเหตุซับตำนี่ครับอันนี้ ลองอาศัยความเร็ว กินดีครับ ได้ครับอันนี้ ครับอย่างนี้ครับอันตราย นี่คืออันตรายครับนี่คืออันตราย นะมันจะฟันหัวไก่ <laughs> ซับหัวไก่แน่ๆครับแบบนี้ ครับ อันตราย ต้องใช้ความเร็วครับ ต้องอาศัยความเร็วครับผม ถ้าเร็วบ่ได้นะครับซับหัวไก่ ครับไก่กินดีไก่กินดีบ่ครับยังไง ไก่เล็กก็กินครับสวัสดีครับไก่ตัวเล็กก็กิน ไก่เล็กก็กิน ไก่ตัวน้อยก็กินครับวันนี้ อันตรายครับ เห็นไหมครับ มันจะอันตรายเลยครับซับหัวไก่ครับ นี่ซับหัวไก่ ครับ อันนี้เราต้องความเร็วขึ้นแน่ครับ ครับคลิปนี้ก็ถือว่าให้ความรู้เล็กๆน้อยๆเกี่ยวกับหญ้าเนเปียสับให้ไก่นะครับเด้อครับ อันนี้ก็กดไลค์กดตามครับผมครับสำหรับคลิปนี้ก็พอแค่นี้ครับสวัสดีครับ